เออวันนี้
จ้าอาหารยืนกินค่ะ
หนังพ่อแม่ม
วันนี้เราทำอะไรกินคะคุณนะ มีอะไรบ้าง
วันนี้มีต้มต้มตำมะม่วงต้มไก่
จ่ายก่อนงานนี่
ต้มไก่ต้มไก่นี่ใช้ใช้อะไรความเปรี้ยวตะลิมปิงเหรอ
แกงหน่อไม้ ตะลิมปิงค่ะ
เปรี้ยวดีไหม
เปรี้ยวปิ๊ดเลยค่ะ
คุณน้องคุณน้องชิมสิคุณน้อง คุณน้องชิมเร็ว
คนน้อยเหรอ
เปรี้ยวดีไหมคุณน้อง เปรี้ยวดีเนาะอร่อยไหมอร่อย
เปรี้ยวปิ๊ดเลย
อร่อยหอมอ่ะ
ไหมมันไม่ได้เปรี้ยวเหมือนแบบมะนาวใช่ไหม
ใช่ มันออกหวานหวาน
เนาะอร่อยเนาะ อ้าวมีกี่คนเนี่ย
คุณน้อง
คุณน้องอีกคนไปไหน
เดี๋ยวก่อนใส่น้ำปลาอยู่
ใส่น้ำปลาอยู่ เขาบอกใส่น้ำปลาอยู่
ต้มไก่กับเลิกแซ่บตักออกมาแถม
อันนี้เป็นวันครอบครัวนะจ๊ะอยู่หน้ากันทุกคนนะคะ
มาแซ่บ
เอามีแล้วมาเบียม
เปิดปะ
ค่ะ
บุญบุญเปิดกัน
นี่ค่ะ วันรวมกันวันครอบครัวนะคะ
เปิดเปิดได้กินด้วยกัน
วันปีใหม่นะคะ
โอ้พักสังดานี่ขมอนนั่นน่ะ
ดูท่ากับข้าวอร่อยนะคะ
เอาเรือ
พอละไม่ทำละจะกินข้าวละเดี๋ยวไม่ทันเขาเน้นพอแล้วพอกูพอละกูพอละไปละ